สวัสดีค่ะทุกคนเวลากล้องจับหน้าช่อแล้วจับรูปพระที่ด้านหลังนะคะรูปภาพพระด้านหลัง <laughs> คือก็ร้อนนิดนึง สวัสดีวันศุกร์ที่ 7 นะคะ 7 มีนา วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ช่อจะทำงานเนาะเพราะว่าเราจะบินวันที่ 11 แล้วนะคะ คือช่อลงงานไว้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 นะคะ คือเราอยากทำงานจนถึงวันสุดท้ายเลย แต่ว่าเขาลงงานให้ช่อนะแค่1ถึง7นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย เราก็โอเค ไม่เป็นไรเราเป็นบางทีอาจจะมาก็ได้เขาอาจจะโทรตามก็ได้นะคะ อีก 2 วัน 8 กับ 9เขาอาจจะโทรตามนะคะ เราก็แบบโอเคไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าทำงานตั้งแต่วันที่ 28 27 หรือ 28 เนี่ยแหละ จนถึงตอนนี้วันที่ 7 ยังไม่ได้หยุดเลยทุกคน ปากเบิกนี่คือไปหมด นะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเร็วมากตื่นตอนตี 5:15นะคะ แฟนออกจากบ้านไปปุ๊บเราก็ตื่นตามแฟนเลยนะคะ ตื่นเพื่อที่จะมาคุยกับแม่ทุกๆทุกๆครั้งที่พี่สาวบอกว่าจะคุยกับแม่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปบ้านแม่หรือว่าทุกครั้งที่พี่สาวไปทำความสะอาดบ้านให้ช่อนะคะ คือช่อจะจ้างพี่สาวอ่ะให้ทำความสะอาดบ้านให้เดือนละ4,000นะคะ ก็จะมีวันจันทร์กับวันเสาร์ วันจันทร์กับวันเสาร์ก็จะทำบ้านสองหลังสามหลังนั่นแหละกับห้องครัวด้วยค่ะ ก็จะให้แกเดือนละ4,000คือเราไม่อยากให้แบบว่าให้ตังแกเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็บอกเออหนูจ้างแล้วกันนะยาย คือเราก็ได้ผลประโยชน์และผลพลอยได้ตั้งสองคนนะคะ นางก็มีงานทำมีเงินเดือนนะคะ งานก็ไม่หนักเราก็ดีใจที่มีคนมาทำความสะอาดบ้านให้เราทุกอาทิตย์ แล้วก็มีคนมาดูแลแม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยวันนี้โทรหาแม่ตอนตี 5ตี 5:14หรือตี 5:13นี่แหละทุกคน ก็ได้คุยกับแม่นิดนึง แล้วทีเนี้ยสักแป๊บหนึ่งก็มี grannen เพื่อนบ้าน <laughs> มีเพื่อนบ้านนะคะ มาชวนแม่ช่อไป เขาเรียกอะไรนะซ่อนกุ้ง ฉันก็หลอนแท้ฉันนึกว่าไฟกระพริบก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มาชวนแม่ช่อน่ะไปซ่อนกุ้งนะคะ ซึ่งช่อบอกว่าแม่อย่าไปเลยนะ เหนื่อย คือเราอ่ะเป็นห่วงแม่เราด้วยหนึ่งอายุและสุขภาพนะคะ คนที่มาชวนแม่ช่อน่ะ รุ่น 40 45 50เงี้ย แต่แม่ช่อน่ะ75ไปแล้วทุกคน แกแล้วแกก็เป็นคนที่แบบว่าเวลาใครมาชวนคือฉันไปหมด ขอให้ฉันได้เดิน ขอให้ฉันได้ไปกินข้าวป่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แกไม่คิดถึงสุขภาพแกตอนที่แกกลับมาแล้วอะแล้วแกเหนื่อยแล้วแกไม่สบายเลยนะคะ เพราะว่าตากแดดด้วยเหนื่อยด้วย หอบของพะรุงพะรังด้วย เราก็ไม่อยากจะเราก็เลยบอกว่าแม่อย่าไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าแม่อยากกินอะ แม่ซื้อเขากินก็ได้เออ40-50 บาทอะให้มันพอหายาก เคยเห็นไหมคะผักกูดผักกูดใช่ไหมผักกูดแล้วก็ผักมีหนามอะค่ะ แต่ก่อนอะช่อกับแม่นะจะไปเก็บแล้วก็มาแลกข้าวสารกินนะคะ ช่วงที่แบบว่าเราขัดสนจริงๆก็ไม่มีข้าวสารกรอกหม้อเลยนะคะ แม่ก็จะพาช่อไปเก็บผักกูดแล้วก็ผักหนามน่ะตามป่าแล้วก็มาแลกข้าวสาร ในบ้านนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยแกก็คงจะแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราเห็น แต่เราเห็นสภาพแม่เราแล้วบอกเราก็เลยไม่อยากให้แกไปเพราะว่าเราก็ให้เหตุผลว่าแม่เดินกับเขาอะเขาว่า40-50อะเขายังไม่เหนื่อยหรอกแต่แม่น่ะ75แล้วพอเดินไปเดินไปแล้วหน้ามืดแกเคยหน้ามืดอยู่ครั้งนึงแล้วแกก็นั่งลงเลยค่ะแกไม่สนใจว่าแกจะนั่งลงตรงนั้นจะมีรังมดหรือว่าอะไรแกไม่สนใจคือแกหน้ามืดแล้วแกก็นั่งลงเลยอะไรอย่างนี้นะคะช่อก็เป็นห่วงตรงนั้น แล้วทีเนี้ย คนที่มาชวนเขาได้ยินเขาบอกว่าบางทีเงินก็ไม่สำคัญเสมอไป ใช่บางทีเงินไม่สำคัญเสมอไปนะคะบางทีความสุขความสนุกอ่ะมันก็ไม่อยู่ในนั้นช่อเข้าใจแต่ว่าเราไม่ได้มองแค่ตรงนั้นไงเรามองถึงสุขภาพแม่ด้วยเพราะว่าคุณอะมาชวนแม่เราไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่สบายขึ้นมาเราไม่ได้เป็นแค่แม่คนเดียว เป็นถึงพี่สาวด้วยพี่สาวต้องมาดูแลแล้วพี่สาวไม่ได้มีแค่พี่สาวคนเดียวพี่สาวมีลูกแล้วพี่สาวมีงานนะคะ ไอ้เงินน่ะมันไม่ใช่อย่างสำคัญอย่างเดียวเสมอไปค่ะแต่เงินก็คือยังสำคัญอยู่ ยังสามารถซื้อยาได้ยังสามารถพาไปหาหมอได้นะคะเงินก็สำคัญอยู่นะคะนางก็พูดมาอย่างนี้ช่อก็แบบคือช่อไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะคนแถวบ้านอะต่อให้พูดปากถึงหูยังไงอะ ก็เหมือนเดิมค่ะช่อก็เลยแบบอย่าไปเลยนะแม่เราก็พูดแบบ ก็ไม่เตาเด้อแม่อะไรอย่างเงี้ยพูดกับบ้านเราเนาะก็ไม่เตาเด้อแม่โซ่อะไรประมาณนี้นะอย่าไปนะแม่เดี๋ยวเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากกินก็ซื้อเอาเขาสัก40-50 บาทซื้อมากำนึงให้หายากนะคะล่าสุดไปหาอะไรนะคะจักจั่นใช่ไหมที่มันร้องอีตอนกลางคืนน่ะ ไปได้มากำนึงหายากเราก็เลยบอกว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแต่โดนไม้ทิ่มขาเห็นไหมคะเราก็เลยบอกแม่อย่าไปนะเพราะว่าเวลาเจ็บมาทีนึงอ่ะมันก็ไม่คุ้มเจ็บมาโดนไม้จิ้มขาเป็นแผลไม่ใช่ฟัน2 วันหายทุกคนเป็นอาทิตย์อ่ะเราก็แบบเหนื่อยใจกับแม่มากแต่ก็เข้าใจว่าคนแก่เคยเดินยังไงก็ชอบเดินแต่เราเคยคุยกันเราอ่ะเคยคุยกันไว้แล้วว่าถ้าเดินอย่าเดินไปไกลมากเหมือนไปน้ำตกวังใหญ่อย่างเงี้ย90 โล 60 โลเงี้ยขับรถยนต์อ่ะประมาณ20 นาทีแล้วเดินอ่ะคิดดูสิคะว่าเดินอ่ะมันจะขนาดไหน โอเคค่ะทุกคนมาบ่น <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะบ้านไหนแม่ไหนแม่ใครเป็นบ้างค่ะเป็นเหมือนช่อไหมมีวิธีที่จะให้แกแบบอยู่บ้านเฉยๆไหมคะช่อพยายามหางานหาอะไรให้แกทำนะแต่แกก็คือ แต่จะออกอย่างเดียวโอ้ยมีวิธีไหนบอกบ้างนะคะไม่อยากจะล็อกโซ่แกไว้กับบ้านเลยเอาจริงๆ <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนละค่ะบ๊ายบาย